เกาหลีเหนือบินโดรนข้ามแดนเกาหลีใต้ในรอบ ห้า ปี กองทัพเกาหลีใต้เปิดเผยว่าพบอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนจำนวนหนึ่งของเกาหลีเหนือละเมิดเส้นแบ่งเขตแดนทางทหาร เอ็ม ดี แอล และจับกลุ่มลอยลำอยู่บนท้องฟ้าเหนือเมืองกิมโป ริมชายฝั่งตะวันตกของประเทศ เมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ ทั้งนี้กองทัพเกาหลีใต้ดำเนินการตามขั้นตอนด้วยการส่งเครื่องบินขับไล่และเฮลิคอปเตอร์ขึ้นสกัดพร้อมทั้งยิงกระสุนเตือนนับเป็นครั้งแรกในรอบ ห้า ปีหรือนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่โดรนของเกาหลีเหนือสามารถบินข้ามเขตแดนเข้ามายังฝั่งใต้ โดยในเวลานั้นเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลโซลพบโดรนของรัฐบาลเปียงยางตกอยู่ในเขตหุบเขาทางเหนือของประเทศ และเชื่อว่าอีกฝ่ายส่งโดรนเข้ามาเพื่อปฏิบัติการจารกรรมค่ะ ขณะที่สื่อท้องถิ่นของเกาหลีใต้รายงานเพิ่มเติม โดยอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคงว่าโดรนของเกาหลีเหนืออย่างน้อยหนึ่งลำสามารถบินลงมาทางทิศใต้ได้ไกลถึงกรุงโซล ด้านกองทัพเกาหลีใต้ทำการยิงสกัด แต่ก็ไม่มีความชัดเจนว่าประสบความสำเร็จหรือไม่ และยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าโดรนทุกลำที่บินมาจากเกาหลีเหนือติดอาวุธหรือไม่ค่ะ